ทำน้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวน้ำผึ้งโซดา รสชาติแซ่บเวอร์ ใส่น้ำผึ้งค่ะ โห จัดเต็มเลยน้ำผึ้งจัดเต็ม แล้วก็ใส่น้ำร้อนละลายน้ำผึ้ง เกลือนะคะ ปลายช้อนกินข้าว ขั้นตอนจะ mix กับน้ำแข็งแล้วนะคะ เทน้ำผึ้งลงไปเลย เอ้ย น้ำมะนาว แล้วก็น้ำผึ้ง แล้วก็โซดา ว้าว แล้วก็คนให้เข้ากัน ไม่ต้องเช็ค แค่นี้ก็อร่อยฝุดๆแล้ว นี่ น่าทานไหมคะ สามสเต็ปเลย